หายไปสองแล้วของ Beat Esport ฮะจากทางของประเทศอินโดนีเซีย ชุดนี้มีแต่บ้าๆแล้วของเทียทอนไฟฮะ แล้วฟุกเพชรบุรีไปตัดน็อกโอ้โหแล้วได้คิวทั้งของเดฟไปฮะไม่ตัดน็อกฮะ แล้ววงอัปเดตมาฮะลุกฟอร์ทีมอยู่กลางวงรวมไปถึงทางด้านของ Enterforce สามหกฮะ ตัดภาพมาที่ทางด้านของดีโอเนสและเหมือนจะเห็นฟุกเพชรบุรีฮะ ฟุกเพชรบุรีจะเอายังไงจะนิ่งหรือไม่ฮะโอ้โหแล้วเขาเล็งแล้วฮะเขาเล็งหัวรอฟุกเพชรบุรีนิ่งฮะจังหวะนี้ฮะแล้วฟุกเพชรบุรีก็ขยับไม่หยุดเลยฮะ โอ้แล้วเอายังไงฮะแล้วจังหวะนี้รอนิ่งจะได้หรือเปล่าโอ้ยภาคหายใจไม่ทันแล้ว จังหวะนี้ยิงสักทีเถอะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้แล้วใส่ไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยฮะนีโอเนสได้เอาฟุกเพชรบุรีและซ้ำออกจากเกมไปฮะ Hawk Esports เสียหนึ่งฮะ แล้วเหมือนนีโอเนสได้คิวนี้จะถอยเข้าไปใน position ที่กลางวงเลยฮะ แล้วคิวคอนเฟิร์มฮะ move move ผ่านทางด้านของ Hawk Esports ฮะ แล้วเม่นยิงคมมากฮะโอ้แล้วเม่นยิงคมมากเปิดทางของชิกซิ่งฮะ แล้ว grenade ไปจังหวะนี้ฮะแล้วเหมือนจะได้ของหรือเปล่าฮะ แล้วพยายามเม้มฮะจังหวะนี้ฮะ grenade ไปอีกลูกฮะเผื่อหวังจะซ้ำเอาคิวหน้าของชิกซิ่ง โอ้โหแล้ว grenade เยอะจัดนะเราเม่นยิงคมมากของ Hawk Esports ฮะ และ nade นี้น่าจะได้เนี่ยลงแรง โอ้แล้วรถระเบิดฮะโอ้แล้วชิกซิ่งก็ยังไม่ ได้เสียคิวไปสักทีฮะ โอ้แล้วเม่นยิงคมมากก็ได้ไหลตายของชิกซิ่งไปแล้ว ตัดภาพมาทางด้านของโอปอนและเจไดฮะ โอ้แล้วเหมือนเจไดนี้จะมากักพื้นที่ให้เพื่อนเล่นนะ โอ้แล้วเม่นยิงโอ้โหแล้วเม่นยิงคมมากสแปมฮะ เหมือนจะถอยกลับไปเพื่อตั้งหลักหรือเปล่าฮะ โอ้คิวคอนเฟิร์มเสียเปรียบจริงฮะมุมนี้แต่เจไดเหมือนพยายามจะมาเติมเพื่อนด้วย โอ้แล้วคิวคอนเฟิร์มจะโฮทางด้านบริเวณเนินนี้ไว้เลยฮะและเมนยิงคมมาโอ้โห ยิงเคาะแบบรัวๆมาเลยฮะโดนสลาฟน็อกไปฮะ โอ้แล้วฮอกจะเอาเลยหรือเปล่าฮะ แล้วตรงนี้ฮะพยายามขยับพื้นที่เข้าไปใกล้ๆฮะ แล้วตอนนี้เขา reset ได้หมดแล้วทางด้านของคิวคอนเฟิร์มฮะ เราจะ smoke ลืมฮะไกลๆก็พยายามเคาะมาฮะทางของคิวคอนเฟิร์มสถานการณ์ลำบากแล้ว ตัดภาพมาทางด้านของแซปนี้ฮะ หอ โอ้โหแล้วเม่นยิงคมมากไปเปิดทางด้านของโดชีสปอร์ตครับจีฮุยฮะ แล้วเหมือนเดเทดเกมมิ่งจะ reset ได้ฮะแต่มันจะลำบากนิดนึงฮะที ห้าทีมสิบหกอะไรฮะยี่สิบสามนาทีฮะ โอ้แล้วทีไฟโอ้แล้วใครยิงคมจัดเลยนะของดงฉีฮะ โอ้แล้วถ้าทีไฟได้หินนี้แล้วก็นะฮะ โอ้มันจะต้องมาเจอกับทางด้านของ Hawk Esports นะที่กำลังรอรับอยู่เลยฮะ ไฟนี้สนุกแน่ๆครับเป็นทางด้านของโปรลีกเจอกับโปรลีกฮะ โอ้โห ทีไฟอเวนเจอร์ฮะ โอ้แล้วไม่มีใครเหมือนเขารู้ข่าวเบลมอสนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครสนใจเบลมอสนะฮะเหมือนจะเป็นทางด้านของสามทีไฟกันนะ โอ้แล้วเนาทีเปิดน็อกทางเปิดน็อกสองแล้วทางของเมนยิงคมมากแล้วก็ทางด้านของดิสกี้ฮะ แล้วเหลือคนสุดท้ายของ Hawk Esports นะอุลแซฟนี่สวนอย่างคมเลยฮะ โอ้แล้วเขาขึ้นมาแล้วทางของเนาที แต่ทีไฟอเวนเจอร์ก็จังเป็นจังหวะที่ยิงแจมอะและเออร์ซ่าพาลุยโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยฮะทางของเนาทีปิดงานทางของแซฟนิกฮะ Hawk Esports จบแมตช์ที่ห้าฮะแล้วตัดภาพมาทางด้านของลุกฟอร์ทีมฮะเหมือนจะ ล่อกันนะกับทางด้านของโปรดิวทันเดอร์ฮะสามทีมสี่สิบอะไรฮะเจ็ดคิวนะทางของเดเทดแล้วเหมือนเห็นทางด้านของแซฟนิกฮะ โอ้แล้วเหมือนระยะนี้จะเปิดแล้วซ้ำคิวได้นะ เหมือนทางของ เอฟ ดับเบิลยู ซิก ก็ยิงแจมเหมือนกันนะ โอ้แล้วรอนิ่งโอ้โหละเม็ดเดียวโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยธนะโดนเปิดดอกดาวของแซฟนิกไปได้ฮะ โอ้แล้วธนะโดนซ้ำแซฟนิกออกจากเกมไปเลยแล้วแม่นจัดเลยฮะรอเขานิ่งนะถือว่าเล่นฉลาดดีฮะ แต่ซิกแซกก็กลับเลยฮะเพราะว่ารู้ว่าทั้งธนดลยึดไฮกราวฮะและไดวีซ้ำนิวเดสออกจากเกมด้วยลูกซองฮะ ธนดลนะจังหวะนี้ฉีกซ้ายลงมาเหมือนจะไปเล่นโบสหรือเปล่าแล้ววงเหยียบมาจังหวะนี้ไม่มีใครกลางวงเลยฮะไก่เคียงกลางวงสุดก็เป็นเรื่องของ Hawk Esports และก็ดงฉีอีสปอร์ตนะ แล้วธนดลเหมือนจะเห็นทางด้านของ Hawk Esports ที่อยู่บริเวณ บ้านไฮกาวอะโอ้โห คู่กัดกันเลยอะไมเวทรีอะเปิดนอกร้านของ อ่าบินบลูของมินทอเกมมิ่งอะเหมือนมินทอเกมมิ่งนี่จะไปยากแล้วแต่สถานการณ์เมื่อกี้ เป็นแบบ รีเวนคิวจริงอะโอ้โห มาเจอกันจนได้ครับหนีกันแค่ไหนนะเอ็นเตอร์ฟอร์สสามหกกับคิวคอนเฟิร์มก็ยังมาเจอกันอยู่ดีฮะโดดใส่บ้านกันเลยฮะโดดใส่ห้องน้ำอะ เรียบร้อยปิดงานโดยเดฟบับบี้สปอร์ตจบในที่เก้าแล้วเบลมอสโอ้โหเบลมอสยิงรัวจัดแต่สแกปปีบอลของเดฟต่อนะโอ้โหเป็น timing ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงอะ แล้วเหมือนเดเทดพยายามจะตีบ้านของ Hawk Esports เพราะรู้ว่าตัวเองเปิดน็อกทางของฟุกเพชรบุรีมาได้ฮะโดยเบลมอสแล้วแฟดเป็นคนค้ำแล้วเหมือนจะโถมออปชั่นเข้าไปฮะ อู้แล้วไม่โดนนะโอ้แล้วผิดหน้าต่างปิดผิดฝั่งไปนิดนึงฮะ Hawk Esports reset ได้เป็น fight ระหว่าง Hawk Esports และของเดเทดเกมมิ่ง โอ้โหแล้วจะเอาไงธนาโดนปาแกเนตมาจังหวะนี้ฟุกเพชรบุรีกำลัง reset ยาและหนูลินเปิดน็อกทางของเม่นยิงคมมากฮะ โอ้แล้วสองคนข้างบนชั้นสองฮะคอร์สคนละมุมเลยฮะ คอร์สคนละมุมเลยจังหวะนี้ฮะเลือกตีสักทางฮะโคบิลิเปิดของธนาโดนโอ้แล้วเบลวัดสวนนะของผู้เพชรบุรีฮะแต่ผู้เล่นคนสุดท้ายโอ้โหลิสกี้ฮะเปิดน็อกทางเบลมอสโอ้แล้วซ้ำธนาโดนแล้วเหมือนจะซ้ำเบลมอสหรือเปล่าฮะและเหมือนจะด้านเหลือทางของนูรินนะแล้วก็แฟดที่เป็นคนค้ำแล้วแฟดมาเติมแล้ว แฟดมาเติมแล้วครับจังหวะนี้ฮะเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายของทางด้านของ Hawk Esports เรื่องของลิสกี้ฮะและหนูลินติดไฟนิดๆนะ โอ้แล้ว reset ได้ด้วย Hawk Esports ถือว่าเล่นดีมากเลยฮะเมื่อเจอกับทีมใหญ่อย่างเดเทดเกมมิ่งฮะโอ้แล้วแกเนตลูกนี้ก็ไปหวันนี่ครับจังหวะนี้หนูลินเนตแม่นๆเลย โอ้แล้วสถานการณ์ลำบากแล้วของลิสกี้ฮะ โอ้แล้วโอ้แล้ว fight อะไรกันครับเนี่ย เอสบีมาแจมต่ออีกนะเดือดกันจัดแล้วเบลมอสเปิดน็อกดาวน์ทางด้านของบาน่าวันและเลอีเลอีเหลือเดฟเหลือเดฟคนเดียวหรือเปล่าและซิกแซกอยู่ทางหน้าขวามือเบลมอสเตินแล้วจังหวะนี้เดฟกำแฟดเดฟกำแฟดแล้วข้างหน้าโอ้แล้วเตินใส่กันแล้วติดแฟดเอาแล้วเหมือนจะยิงเพื่อนกันเองด้วยเมื่อกี้แล้วหนูลินโอ้โหพากไม่ทันเลยครับเบฟเดอะวีสปอร์ตจบในอันดับที่แปดนะโอ้เมื่อกี้ฟีดรัวจัดเบลมอสได้ไหลตายของบานาน่าวันไปด้วยฮะโอ้และฮอกยังรอดนะเมื่อกี้โดนบูโซนไปเน้นๆนะเหมือนจะปั๊มยาทันนะ และเจไดเปิดน้องทางด้านของ อ่าดงฉีสปอร์ตฮะและโคเน็กซี่ไปยิงเข้าของจีฮุยมาโอ้แล้วสามทีม fight สามทีมนะจังตรงนั้นนะโคเน็กซี่ซ้ำจีฮุยออกไปชินาไซอะเนตซ้ำของเทสเพเยอร์สองแล้วเหมือนเดเทเกมจะเปล่าเจไดรอดไปพอยที่ทีมพอยนะ ดงฉีสปอร์ตจบในที่เจ็ดฮะ แล้วเฟสห้าเข้าหกไล่มาแล้วยังไงลิสกี้ก็ไม่น่ารอดนะของ Hawk Esports นะ และเรียบร้อยลาก่อนนะจังหวะนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะแต่ก็เดเทคก็ไม่ได้คิวนะเพราะว่าน้องๆลิสกี้ไหลตายวงไปพอดีฮะ แต่จะซ้ำเอาคิวเลยหรือเปล่าแล้วเทดดี้ไปซ้ำทั้งของปอเทสออกจากเกมไปลูกปอทีมเสียหนึ่งแล้วฮะ โอ้โห จังหวะนี้ตัดภาพมาทางของ ดี เอ็กซ์ กับ Hawk Esport และ ที อี ไปเปิดน็อกดาวน์ทางด้านของลิสกี้ฮะ เราจะซ้ำออกเกมไปเลยหรือเปล่าฮะแล้วเหมือนทางของฟุกเพชรบุรีน็อกบริเวณกลางถนนและ ที หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ก็พยายามจะซ้ำออกเกมไปเลยฮะ แล้วซ้ำออกเกมไปได้ด้วยฮะได้คิวทางของฟุกเพชรบุรีไปฮะเป็นทางของคอรี่ฮะและซ้ำออกจากเกมไปโดยทีหนึ่งสองหนึ่งศูนย์แล้วจะซ้ำลิสกี้ออกไปเลยหรือเปล่าและ Hawk Esports เป็นตาที่เสียผู้เล่นไวที่สุดแล้วสำหรับในสองตาที่ผ่านมา อาเมนยิงคมมากฮะพยายามจะเล็งๆไว้ฮะ โอ้สองผู้เล่นคนสุดท้ายอะ ตรงอ่าใช่ยองชอนอะบริเวณยองชอน โอ้โหควิกสโคปแล้วโดนของเทดดี้ชิล่าน็อกดาวน์ไปแล้วแฟดเหมือนจะเห็นทางด้านของคิวคอนเฟิร์มหนูลินได้หลายตายของทางด้านของเท็ดดี้ชิล่าโคดี้ทันเดอร์จบนาทีสิบเอ็ดเมนยิงคมมาไปเปิดทอดี้ทีมทอยฮะ โอ้แล้วหลายไฟกันเหลือเกินนะต่อไปเนี่ยเป็นเดทเฮดปะทะกันทางด้านของคิวคอนเฟิร์มหรือเปล่า โอ้ห้าทีมสิบสามอะไรอะยี่สิบเอ็ดนาทีกำลังจะเข้ายี่สิบสองนาทีครับตัดภาพมาทางของ Hawk Esports นะครับผม โอ้และ แอล เอฟ ที ยังอยู่ที่เดิมอยู่ฮะ โอ้แต่ถ้า smoke หมดเมื่อไหร่ก็ซวยฮะจังหวะนี้ และทีไฟอเวนเจอร์กำลังจะเลือกมาหินหรือเปล่าแล้วโอ้โหแล้วขวามันเปิดเหลือเกินจังหวะนี้เม่นยิงคมมากตัดยางไปเลยจังหวะนี้ แต่ เอช ทู นี้ติด top สี่ติดแชมป์หลายรอบอยู่นะสำหรับสามเกมที่ผ่านมา ก็พยายามจะติด top แล้วทาง เอช ทู โอ้และเกมนะที่นายเปิดน็อกดาวน์ทางของเม่นยิงคมมากแล้วเหมือนจะซ้ำออกจากเกมไปได้ทางของเกมนะที่นาย โอ้โหแล้ว Hawk Esports หรือผู้เล่นคนสุดท้ายนั่นเป็นหน้าของแซฟนิกฮะ แล้วแซฟนิกฮะผู้เล่นคนสุดท้ายของทางด้านของ Hawk Esports นะ และเออร์ซ่าพาลุยก็พยายามจะเซตทางด้านของ smoke ให้มันเยอะๆครับเพราะว่าทางด้านของ แอล เอฟ ที สามารถยิงแจมมาได้ครับเป็นหน้าของเรียวเนและจินเซียแล้วผู้เล่นคนสุดท้ายของ Hawk Esports จะทำยังไงต่อครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้บีบบังคับมากฮะ สุดยอดแล้วผู้เล่นโปรลีกฮะคมมากฮะ เลอซ่าพาลุยเหมือนจะ reset ได้ยังไงก็ reset ได้เพราะเขาอยู่หลังหินนะแต่ตัดภาพมาทั้งของ ไอ แอม โอ้โหแล้วตัวจินเซียเขามายี่สิบสี่ damage ฮะ แต่ Hawk Esports อาจจะร้อยให้เขาตีกับ แอล เอฟ ที หรือว่าตัวเองจะไปยิงแจมก็ได้ฮะ เพราะว่าตอนนี้เหลือ top สามทีมมี rank point เรียบร้อยทาง Hawk Esports แต่แซบนี่ก็ โอ้เรามาตั้งโล่ตรงนี้ แล้วพยายามจะเซตแกนงแกเนตมาจังหวะนี้โอ้แล้วมันจะถึงหรือเปล่าล่ะครับจังหวะนี้ โอ้แล้วติดไปสิบเก้า damage นะโดนเออร์ซ่าพาลุยไปฮะ โอ้แซมนิก อุ้ยโหแล้วแซมนิกที่เหมือนจะโดนหัวใครสักคนไปด้วยของสปอร์ตตัวอะไรที่สามอะคุกกี้เทเลบี้ส่วนแซมนิกไปฮะโอ้ ตัดภาพแล้วของแซฟนี้ครับแซฟนี้ข้างหน้าเป็นหน้าของธนดลที่เพิ่งมาลูด airdrop ไปโอ้แล้วยิงธนดลแล้วจังหวะนี้ด้วยทั้งของโมซิ่ง โอ้โหแล้วธนดลนะเฉียดฉิวจัดฮะแต่เหมือนยางจะแดงทั้งสองข้างครับเป็นยางหน้าขวากับยางหลังซ้ายอะ โอ้และกลางวงนะเต็มไปหมดเลยฮะจังหวะนี้คนสุดท้ายของด้านของวินเทอร์อีสปอร์ตเป็นทางด้านของ อ่าอีเดนนะ โอ้โหแล้วเปิดน็อกดาวน์กันเลยเคมไนที่นายสวยแล้วครับมันโถฮะ ตัดภาพของลิสกี้โอ้โหเปิดน็อกดาวน์ทางด้านของบากาลิกเด็กดื้อแล้วมาในเอฟซีน็อกดาวน์โซนไปอะทีดีโอลาทีดีจะเอาคิวของเฟสได้หรือเปล่าแต่โอ้โหแต่มันก็สิ้นสุดแค่นี้แหละครับ ที หนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะเสร็จปิดบากาลิกเด็กดื้อไปเนี่ยที่ห้าและแถบบูไปเปิดน็อกดาวน์ทั้งของอีซัมบอกจีนนะ แล้วจังหวะนี้ทั้งมอท่าทั้งออปชั่นทั้งปืนทั้งอะไรมาหมดแล้วครับจังหวะนี้ฮอกอีสปอร์ตเซตแกเนตมาหรือเปล่าหรือจะบึ้ม โอ้โหแล้วไม่โดนนะดีนะซิลเฟียอุ้มทั้งของทีมออกไปเกมได้พอทันนะ อีสามหกเพียวบอลเปิดน็อกดาวน์ทางของลิสกี้แล้วฮอกอีสปอร์ตต้องตีทางด้านของเอ็นเตอร์ฟอร์สสามสิบหกเพื่อจะเข้าวงต่อไปอะ แล้วเบื่อนัวกันจัดเลยอะคอรี่เปิด น็อกดาวน์ทางของอีสามหกเพียวบอยอะโอ้แล้วทีหนึ่งสองศูนย์ได้เซตแกนเนตของทีมออกไปอะอีสามหกโดนเข้าข้างหลังอีกอะ โอ้โหสวยซ้ำสวยซ้อนจริงอะแต่ทางของซิลเฟียกระโดดมาโชคดีเจอทางด้านของลิสกี้ที่น็อกดาวน์อยู่แต่ข้างหน้าเป็นหน้าของทีอีสองคนนะของผู้เล่นคนสุดท้ายทางด้านของซิลเฟียกับทีวันนะและแซมนิกซ้ำทีมออกไปโอ้เอ็นเตอร์ฟอร์สสามหกจังหวะนี้ทำให้แจมก็น่าจะต้องอยู่เฉยๆเพื่อให้ตัวเองรอดไปในจบไปใน top สามอะเอ็ดดูเปิดน้องเราของทีไปหนึ่งคนนะเอ็ดดูโอ้โหทีหนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะ เปิดน้องเอ็ดดูสวนกลับมาตัดภาพมันที่คอรี่อะ ของอีสปอร์ตเอ็นเตอร์ฟอร์สสามบวกเด็กเพนเดเบิลอะโอ้โหแล้วคอรี่อะเซตฟาร์มาสถูกทั้งของฟุกเพชรบุรีน็อกดาวน์ไปอะ โอ้โห จังหวะนี้นัวกันมากแล้ว แล้วคอรี่ไปได้ซ้ำคิวของคิวเพียวจากเกมไปเอ็นเตอร์ฟอร์สสามหกเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายแล้วโคนักกี้คมจัดๆนะ เซตน็อกของคอรี่ไปฮะ โอ้โห ที อี บ้ามากครับสิบเก้า kill ไปแล้วท่านผู้ชม โอ้แล้วถ้า ที อี แชมป์นี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะเป็นยี่สิบ kill บวกๆแน่นะจังหวะนี้ แล้ว แซด ซี เอช ไปเปิดน็อกดาวน์ทางด้านของฟุกเพชรบุรีโอ้ฟุกเพชรบุรีนี่น็อกสองสามรอบนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหเอายังไงอะ ตัดภาพมาที่ของ แซด ซี เอช แล้วปาดขวาไปจะไปเจอ Hawk Esports แต่ Hawk Esports ปิดไฟไปน้องแซฟนิกแล้วเหมือนจะได้ kill ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นหน้าของ kill ของบุรีรัมย์หรือเปล่าฮะโอ้โหแล้วไฟมันหยุดเผาพอดีอะแต่ทีหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ไปปิดทางด้านของ อี สามหก จี วัน ไปพอดีอะเอ็นเตอร์ฟอร์สสามหกจบแนวที่สี่ฮะแล้วเหมือนจะเป็นทางด้านของ Hawk Esports ตามไปติดๆหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะลำบากครับแต่เป็นแซฟนิกที่เซตบูโซนซ้ำนะออกฟุกเพชรบุรีแล้วกอรี่ซ้ำทุกคนออกไปเลยฮะจังหวะนี้ สี่หนึ่งหนึ่งฮะ อู้แล้วถ้าที อี แชมป์จังหวะนี้เป็นแชมป์ยี่สิบ kill บวกเลยฮะจังหวะนี้